ทีมงานนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก
รถนำขบวนนะครับ
็
ก็
ทีมงานใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ
ได้เข้า
ก็ม
มาในถนนเส้นนี้แล้วนะครับ
ี ช้างพายนะคะ
น่าจะถึงวัด
อ่าตั้งแถวเรียงกันต้อนรับแล้วนะคะ
ป่าบ้านจินดานะครับ ตอนนี้ ทุกท่านนะครับก็ขอ
มีแต่เชือกสวยๆเลยนะคะ
ให้เตรียมความพร้อมนะครับ
สูงงามสง่าทุกเชือกเลยนะคะ
เตรียมความพร้อมในทุก งานทุกออกท่านก็ให้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นนะครับเพื่อดูแลช้างแก้ปัญหาช้างในเมืองหลวงนะครับโครงการของ
เป๊ะมากเลยนะคะสมกับที่เป็น นักเรียนนายร้อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์ Elephant สุรินทร์นะคะ วันนี้มี นักเรียนนายร้อยนะคะ มาเยี่ยมชม ศูนย์ โคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเยี่ยมชมมาศึกษาดูงานมาดู ทุกอย่างนะคะใน โครงการโคชอาณาจักรนะคะโรงกระดาษนะคะโรงพยาบาลช้างแล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ ในโคชอาณาจักรนะคะ ตอนนี้เราก็ รอทาง คณะนายร้อยมาถึงนะคะ มีช้างพายเชือก งามรูปหล่อหลายเชือกนะคะ ประมาณสิบเชือกนะคะ มาต้อนรับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรา มาชมช้างพาย รูปงามหลายๆเชือกกันก่อนนะคะอันนี้พายทองเงินนะคะ แล้วก็จะมี พายทองคำมีพายหนุ่มเสกด้วยนะคะ แล้วก็มีพายเสียงสั้นด้วยนะคะ พายสีทับไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกหลายๆเชือกนะคะ ค่ะ อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรคะ อันนี้ชื่อ สำเภาทอง เดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่อยๆนะคะ มีมากันหลายๆเชือกเลยนะคะ มี พายอาร์มนะคะ แล้วก็พายป่องมาด้วยนะคะ โอ้ย จะกินถุงย่างบ่นั่น <laughs> นี่นะคะ พระเอกหนุ่มหล่ออีกเชือกนะคะ พายเอกสิทธิ์นั่นเอง โอ้ หล่อมากเลยนะคะนี่ ชมความหล่อสง่างามของช้างพายที่มารอต้อนรับนะคะ อ่า นักเรียน นายร้อยนะคะ วันนี้นักเรียนนายร้อยมาทั้งหมด อ่า เกือบแปดร้อยคนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมช้างพายอีกหลายๆเชือกนะคะ โหตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ยืนเรียงเลยนะคะ ตัวแรกฝั่งฝั่งนี้นะคะ จะเป็น พายทองเงินทองคำหนุ่มเสกนะคะ แซมสันแล้วก็สีทับไทยนะคะ วันนี้น้องอรไทยมาด้วยนะคะ น้องอรไทยมาวาดรูปนะคะ เดี๋ยวพาไปชมน้องอรไทยด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่มีน้องอรไทยมาด้วย น้องอรไทยมาวาดรูปด้วยนะคะ วันนี้ จ้าเร็วจ้า เออ โอ้โห นี่ชื่ออะไรบ้างคะนี่ อ๋อ ดากี้กับ สวัสดีค่ะ บุญส่ง โอ้ หนุ่มหล่อทั้งสองเชือกเลยนะคะ ทำไมสองเชือกนี้มาหลบอยู่ในมุมคะนี่ อ๋อ
ผู้เพิ่นงานเหงาบ่ได้ครับ
อ๋อ อ๋ออยากอายเพิ่น เดี๋ยวกันยาว เดี๋ยวกันยาว โอ้
วันนี้น้องตะวันบ่ได้มาบ่ครับ
น้องตะวันบ่ได้มาจ้ะ ตะวันงาน้อย
เป็นยังไงครับไอ้ ยึดไอ้ บ้านให้น้องตะวันบ่ครับ
จ้าเช็ดบ้านให้น้องตะวัน บ่มีโฮมอยู่จากที่เห็นในคลิปนั่นล่ะพายบุญทรงนั่นแหละ
ได้ให้ขอให้ได้เฮ็ดไว้ๆเด้อครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ได้ไว้ครับ
จ้า
มีแฮงอยู่ ยามฝนตกมันลำบากเนาะ
จ้าบ่มีหม่องอยู่
ทีมงานนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก
รถนำขบวน็นะครับ ก็
ทีมงานใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ
ได้เข้า
ก็ม
มาในถนนเส้นนี้แล้วนะครับ
ี ช้างพายนะคะ
น่าจะถึงวัด
อ่าตั้งแถวเรียงกันต้อนรับแล้วนะคะ
ป่าบ้านจินดานะครับ ตอนนี้ ทุกท่านนะครับ ก็ขอ
มีแต่เชือกสวยๆเลยนะคะ
ให้เตรียมความพร้อมนะครับ
สูงงามสง่าทุกเชือกเลยนะคะ
เตรียมความพร้อมในทุก งานทุก หน่วยนะครับ ที่รับผิดชอบนะครับ
อืม
ครับนะครับจาก
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียงลำดับแล้วนะคะ
ท่าน รักษาการแทนผู้จัดการโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ก็ เดินมา
นายจิมจองกลางนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์นะครับ
เพื่อที่จะเตรียมตัวต้อนรับนะคะ
วันนี้ท่านได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้จัดการโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้เป็นจาก
โอ้มีแต่หล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่
ที่ท่านรักษาการกล่าวต้อนรับนะครับ ก็จะเป็นพิธี
รูปหล่องายาวเลยนะคะ
การ
สูงสง่ากันทุกเชือกเลยนะคะนี่
บวงสรวงนะครับไหว้ พระครูประกรรมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวช้างเราเคารพนับถือนะครับ ก็จะนำโดยท่าน วัดนะครับของ
ยืนเป็นสองฝั่งนะคะแบ่งให้เท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งละห้าตัวนะคะ
นักเรียนเตรียมทหารนะครับ ได้ เดินทางมาวันนี้มาทั้งหมด
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ
นะครับเจ็ดร้อยกว่านายนะครับ
มาประมาณเจ็ดร้อยกว่านายนะคะ
รวมทั้งผู้บังคับบัญชานะครับ ระดับสูงก็ทาง
ค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ มี รถนำขบวนนะครับ
มีรถนำขบวนด้วยนะคะ เป็นรถตำรวจวิ่งผ่านไปแล้วนะคะ นี่มีรถบัส น่าจะหลายคันเลยค่ะ เพราะว่าเจ็ดร้อยกว่านายนะคะ ที่มาในวันนี้
ช้างนะครับก็ท่านก็ให้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นนะครับเพื่อดูแลช้างแก้ปัญหาช้างในเมืองหลวงนะครับโครงการของเรานะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด
เป๊ะมากเลยนะคะสมกับที่เป็น นักเรียนนายร้อยมากเลยนะคะ
สามพัน ไร่นะครับมีช้างที่ อยู่ภายในโครงการจำนวนสองร้อยเชือกนะครับตอนนี้นะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน
ค่ะ ตอนนี้ก็จะ เซ็นพระครูประกรรมก่อนนะคะ
ในนามตัวแทนของผู้จัดการโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์
ได้ บ้างค่ะ
นะครับ ขอต้อนรับ พันเอกยุทธนาสุนทรมณีผู้บังคับการกรมนักเรียน
บวงสรวงนะครับบอกกล่าวไหว้พระครูประกรรมนะครับซึ่งเป็น ครูที่
โอ้สั่งตกใจ
ชาวช้างของเราเคารพนับถือนะครับและก็ให้ความเคารพวันนี้นะครับได้มีพ่อหมอเท่านะครับหมอช้างอาวุโสนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นผู้
จะมืดหน่อยนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวปรับแสงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
นำ
ตอนนี้ก็จะ
บวงสรวงทำพิธีนะครับ
เส้นไหว้พระครูประกรรมนะคะ บวงสรวงพิธีนะคะ เพื่อให้ทุกอย่าง เรียบร้อยนะคะ
ตัวแดงตัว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 แม่ตัวมาที่จ่าตัวน้อยแต่จ่าผลไม้มากมาย จ่าและก็ตัวคุ้มครองเราเจ้าเรือนมาสะมาสมบูรณ์เป็นรุ่นไปเป็น นักเรียนนายร้อยนะก็จ่ามาเนี่ยคอยคุ้มครองเราเป็นปลอดภัยมีแต่ความสุขความยิ่งไหลมาทุกคน ทองไหลมาเทมาไม่เคยขาดสาย
ค่ะ ตอนนี้ก็พิธีบวงสรวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะถ่ายรูปรวมหมู่นะคะ สวยสง่างามมากเลยนะคะ ทั้งทหารแล้วก็ช้างพาย นะคะ สวยแบบ เหมือนคู่บุญบารมีกันเลยนะคะ สำหรับนักเรียนเตรียมนายร้อยนะคะ แล้วก็ช้างพายนะคะ ช้างพายก็ สวยสง่า ส่วนนักเรียนนายร้อยนะคะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ขอภาพช้างครับช้างชูงวงต้อนรับหน่อยครับครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับ พร้อมกันครับหนึ่งสองสาม ชูงวงทั้งหมดเลยนะครับชูงวงทั้งหมดครับโชว์งาหน่อยครับ
โอ้ เป็นภาพที่สวยมากเลยนะคะ ปรับแสงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ภาพสวยมากเลยค่ะ
ครับเรียบร้อยครับ ครับในลำดับถัดไปก็จะเป็นการแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็
ครับกลุ่มแรกก็จะเดินทางไปที่
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลานแสดงครับ กลุ่มที่สองจะไปโรงพยาบาลช้างครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กลุ่มที่สามก็จะไป โรงกระดาษครับ ครับเดี๋ยวก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ
ครับต่อจากนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีมีครับเดี๋ยวจะมีรถนำขบวน